กับลูกเขยพากันไปต่อนกเขา พ่อเฒ่านั่นมักต่อนกเขาวันต่อไปยามนกเขาก็ต่อนกเขา ยามคือได้คือจากต่อนกขุมก็ต่อนกขุม มื้อนั้นไปต่อนกเขากับลูกเขยชวนลูกเขยไปต่อนกวันต่อไป ได้บ่ได้ดอกมื้อนั้นก็ล่มคัก ย่างกายมองแล้วเกี่ยวหญ้าคาทิ่มไว้แล้วก็ สางหญ้าคา เห็นหยังเฮ็ดไปรถเล่าก็เลยห้วยถ่าในแม่ละทิศ โอ้ยังสิถ่ายให้ยังไม่มารถพอมามา ผู้ลูกเขยก็ส่งเฝ้าส่งฟัง ย่างก่อน ผู้พ่อเฒ่าก็สร้างหญ้าคาแล้วก็ว่างไว้มัดต้องมัดนี่ละห้วย ลูกเขยไหม ไปก่อนไว้แต่ว่าหมอนี่ ข้าวเดียวแล้วก็นำลูกเขยไปย่างออกนาลิบลิบพุ่นแล้วไปฮอดมองพุ่นแล้วมอง เราสิไปตอนนกเขาละมันเป็นต้นไม้เนื่องเนาะ นี่ละต้นนี่ละทิศท่าน พอมาก ปีไก่นี่ท่าน ตกกกนี่ละห้ามันนี่หำบาดเบิดเลย ต่างว่า มาพวนมองตั้งพะเนียดเรื่องเทิงคุณ เดี๋ยวจัดการเองทิศ หาเจ้านี้ เดี๋ยวพ่อจัดการเองท่าน ลูกเขยก็นั่งเบิ่งนั่งซ่อมเงินเดี๋ยว รีบเบิ่งลาดเหล้าก่อนได้ไหมนั่นเห็นแล้วงามัน สบาย ขึ้นง่ายเพราะว่ากกไม้ซ้ำนี่ เพิ่งนะถ้าท่าขึ้นกกไม้ก็บ่เปลี่ยน เฮ้ย อยู่ซื่อๆทิศ เดี๋ยวพ่อจัดการเองมื้อนี่มึงฟังเสียงขันรถนกเขาไม่ต้องห่วงแถวนี่หลายขนาดพ่อมาเบิ่งไว้ บ่ต้องห่วง สบายแล้วกินลาบนกเขาแท้เฮามื้อนี่ ลูกเขยก็หัวพ่อลูกเขย นี่ได้เลียวะเนาะลูกเขยขึ้นป่า พอเราขึ้นก็ไม่ก็จักจังได้ก็กูจุกะจะ คือยังคนบ่คลองนี่ล่ะก็มีมาเมาข้างหรือมันจังไดครับ ลูกเขยก็ซ่อมเบิ่งอยู่ ล่มก็ล่มแล้วมือแล้วเนาะ กองตาขึ้นแทนที่สิไต่ขึ้นคล่องแคล่วว่องไวก็เบิ่งเป็นทรงบ่คือจังไดดอก ไอ้พะเนียดขึ้น ตกตายเด้อบ่ว่าซั่นลูกเขยว่าเงยหาว่า รับนี่ มันนั่งขึ้นไปแล้วมันก็ ซ่อมนั่นซ่อมนี่เดี๋ยวพะเนียดว่างบังใดนะ ลวดไล่ก็ได้เด้เข้าห้านี่ก็เลย พอตะว่างแล้วแล้วก็ ลงมาเท่าแล้ว ปล่อยนกเขาไว้เพิ่งหันละ ตั้งไว้จังสั้นก็ได้ดอกไม่ยากได้อย่างนี้ทิศก็ท่านเพิ่นว่า ฮะไม่ยากก็ลงมาถ้าเบิ้งสิได้ว่าลูกเคยว่า โอ้ เบิ้งทามา เป็นตะตุกกไม่แท้นอพอเอ้ยมึงจะปากทิศมึงจะปาก ว่างนกเขาไว้ เอาดีๆเด้อลูกพ่อมื้อนี่สบาย ต่อให้มันได้หลายๆเดี๋ยวพ่อซื้อหัวอาหารให้กินแซ่บๆว่าแล้วก็ลงมานั่นแหละบัดนี้สากกไม่เดี๋ยวว่าอยากโซ่ซื้อได้ทิศ โอ้ เอานกเขาว่างไว้แล้วพอเนียดว่างไว้แล้วก็มานั่งซ่อมอยู่ข้างล่างไว้แล้วก็ลูกเคย สูบวานสูบจ่าซะก่อนพักผ่อนเอามากันอาทิตย์ พันกันน่ะเอาไฟไว้กันน่ะท่าน เหนียวกันแน่พันก็แน่ลูกเขยว่า โดนเตอร์นกเขามันก็เขา ต้นเดียวกันต่อบาทเนาะ เสียงขันบาทนี่สนั่นทีบ มันก็เล่งกันแล้วว่ะหุ้ย สบายอาทิตย์บาทเด้ถือยาสูบไว้เดี๋ยวพอเบิ่งก่อนเพิ่น มันมาไล่ใดมันตกงามบ่ใจห้อนนะพ่อเฒ่า ปาตะลงจนจ้อนลูกไว้เหลียวเห็นมันก็ขั้นเหี่ยวแล้วบาดไม่แง่หำคนกันนะ เด้ไม่แง่ก็ไปเฮ้อต่อเฟี้ยงมันยังไม่หลายไว้พ่อเฒ่าว่ะ หามันนี่ท่านแต่แท้ลูกเคยว่าไม่แง่ ลูกเคยก็แง่อยู่หันแหละโอ้ โอ้ย ถ้ามาหลายอาจจะต่อเฟี้ยงแม่ท่าน แง่จังไดก็ว่างวกขึ้นมา ลูกเคยขั้นเขียวแล้วบาดเนี่ยเบิ้งบาดเนี่ย ไฟจูดหมกมัมคนกันนะท่านเดกอกยาใต้แล้วตาบหลดว้ายท่านเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิศทิศ เฮ้ยอีหยังอยู่นี่แตนนะครับอยู่นี่ทิศแตนอย่ามาอย่ามาท่านแตนล่ามครอบละพ่อว่านี่ท่านโอ้ยท่านนี่นี่นี่มองนี่มึงอย่ามาเด้อมึงอย่ามาท่านว่าโตตอดใส่บ่ตอดมันตอดหมกมัมกูห้ามเอ้ยบาดนี่ท่านนี่นี่นี่ทิศทิศ หาหังหาหังหาหัง เอาไข่มันมาทาเร็วท่านมันบ่เศร้าเด้อ ตั้งย้อนตั้งแง่ตั้งยันโอ้เดี๋ยวเราเจ็บ ฮะมันเป็นเป็นเลือนเบิ่นระบบาดไทย มึงเบิ่งให้พ่อได้ไปยังคิดท่านเฮ้ยลูกเคยว่า เอามาเบิ่งกันนะพ่อท่าน เบิ่งให้พ่อก็ได้ท่านโอ้โอ้ยตกในขาดเลยกู หามึงเอ้ยเบิ่งอีกแน่พ่อท่านบ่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 ไปหาหังมันเอาลูกมันมาท่า อันสั้นบ่เศร้าได้ท่านอู้ ไปไปเก็บพะเนียดโลดบาดนี่ท่าน เก็บแห้งแล้วก็บอกลูกเคยไปเอาพะเนียดลงมาแล้วบ่ตอบ่แตหามันละบาดนี่กูบ่อยากได้ละนกเขาท่านโอ้ย บ่ไหวบ่ไหวท่าน ผู้ลูกเคยก็หัวขวัญพ่อลูกเคยบาดนี่ขึ้นไปเก็บพะเนียดเก็บเอานกทางพ่อเฒ่าเรานอนวี่แวบแวบอยู่โอ้ยแตนสายพันธุ์ไหนเนาะถ้ามาตอดเจ็บตอดแสบแท้เนาะหามเลย เก็บของแล้วก็ว่ากันเมื่อบ้านแล้วได้ยินเสียงนกเขาขันบาดนี่โคตรน่ะ มึงบ่ต้องมาขันเยาะเย้ยกูดอกท่านปะเมียคิดจบ